สวัสดีทุกผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาทำภารกิจให้สำเร็จไปไหนละหน้าจอ จะมาทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราพลาดไปนะครับ เนื่องจากว่าเดินเกมพลาดครับ มาแต่คลิปนี้เราต้องไม่พลาดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาโหลดกันก่อนนะครับ วิ่งนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าอาชีพที่เราตั้งไว้เหมือนเดิมยังปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้เราจะไม่พลาดเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ต้องวางแผนดีๆนะครับ มาเยี่ยมมากเจอทีเดียวเลยครับมาละ คลิปนี้ก็ต้องทำให้ได้นะครับ โดยการทำภารกิจอะไรนะ เพิ่ม JP ของพระเอกให้นะครับ ให้ 700 นะครับเพื่อเก็บท่าของซามูไรนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ผมต้องการ มาดูกันว่าจะเจอศัตรูกี่ตัวแล้วเราจะชนะได้หรือไม่หรือจะพลาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าพลาดเนาะ มีประสบการณ์แล้วเนี่ย มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ไหนดูสิ1ตัว2ตัวเห็น3ตัวแวบๆเห็นแขนแวบๆดูสิจะมีกี่ตัว มีอยู่ทั้งหมด3ตัวโอ้อย่างนี้สบายครับสบายผมว่าเราไงรอบนี้เราชนะแน่นอนครับชัวร์เลยครับชัวร์ปึ๊กเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง ออกมารอต้อนรับศัตรูของเราก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ศัตรูของเราเลเวลค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าเลเวลมันขึ้นตามพระเอกตอนนี้เราจะยังไม่ตีกัน เราจะต้อง จัดการศัตรูให้เหลือสักตัวเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตีกัน <laughs> นะครับเพราะตีกันเลยไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวอันตรายมากครับ เพราะตอนนี้ศัตรูพลังเยอะมากนะครับพลังโจมตีก็เยอะนะครับ เอาแหละ อยู่ตรงไหน ตรงไหนวะปึ๊บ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 ตรงนี้เหรอโอเคได้มา เราจะใช้ท่าพิเศษครับนี่ครับ คลิปที่แล้วผมลืมนึกไปว่าเรามีท่าพิเศษนะครับท่าต่อย shock wave นะครับ ก็เลยมัวแต่เดินแบบพลาดน่าจะจังหวะแรกจังหวะเดียวนะครับเลยพลาดเลยทีเดียวเลยพลาดยาวเลยครับ แต่รอบนี้เราไม่พลาดครับ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาละ พร้อมลุย มันเลยเขามันเลย ตอนนี้เราจะต้องเก็บโจโกโบะก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน เดี๋ยวมันต้องเดินเข้ามาแน่นอน รอตรงนี้แหละ ไม่เข้าไปด้วย รอมันเข้ามาครับ ยืนอยู่นิ่งๆ เดินมา ถึงไหมถึงไหมถึงครับเอาละรุมกินโต๊ะกันเถอะ ด้วยที่ว่าพลังอย่างที่บอกด้วยที่ว่าเลเวลของศัตรูมันเยอะนะครับถึงจะรุมกินโต๊ะมันก็ใช่ว่าเราจะชนะนะตอนเนี้ย ยอมรับเลยว่ายากมากนะครับ เราต้องใช้อาศัยวิธีการโจมตีหวังผลแบบนี้ stop นั่นเงียบนี่เราต้องหวังผลแบบนี้ครับตอนนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ธนูลดเยอะป่าวะ ยิงธนูสิลดเยอะไหม ลด18โอเคพอได้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ โอ้ไม่ใช่ ฟันมัน เท่าไหร่วะ18ไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนี้ไงมัน stop แล้วครับมีโอกาสชนะสูงครับตายแน่เองตายแน่เองตายแน่ๆครับ ต้องขอบคุณท่าพิเศษของผู้ใช้ธรรมชาตินะครับที่สามารถทำให้เราพลิกเกมได้ นี่ผมยังนึกไม่ออกนะเกิดว่าโจโกโบไม่แช่แข็งเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ <laughs> ก็ต้องเรียกว่าโชคดีด้วยแหละครับ เดินไหม มาสิอ่ะเข้ามาสิเข้ามาสิ ไม่เข้ามาล่าไม่เข้ามาล่านะครับ โอ้ไม่ใช่ เหลืออะไรเหลือ33ยังไว้ใจไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรีบลดพลังมัน เวฟ stop เพิ่มอีกโอ้โหแข็งเป๊กไปไหนไม่ได้ครับสวยละเป็นไงล่ะ แล้วก็ฟันซะเลย ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอนะครับ ไปละฆ่าไม่นู่นละ ผมไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวอยู่นี่ดีกว่า เผื่อแบบ ผิดพลาดอะไรอีกยุ่งอีก เจอ shockwave หน่อยเป็นไงล่ะนี่ครับเอาไปกิน เรียบร้อยโจโบร่วงไปแล้วครับเอาละ ต่อไปครับก็เป็นภารกิจ up level ให้พระเอกครับ เรามาดูว่าจะอัพยังไงไม่ใช่ up level สิอัพ JP ให้พระเอก คือเราเน้นพระเอกเยอะอะเลเวลไปไกลละ15ดูดิ เพื่อนๆยังเลเวลเท่าไหร่10ยังไม่ถึงเลย แต่ทำให้ศัตรูมันค่อนข้างจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับยากขึ้นเรื่อยๆด้วย ต้องการ700ครับต้องการ700ตอนเท่าไหร่เนี่ย น่าจะสัก200กว่าๆหรือเปล่า น่าจะถึงนะ ใช่ไหมเดี๋ยวดูดิเท่าไหร่ละ200อยู่เลยโอ้โหเพิ่งถึง200ไม่เป็นไรทันอยู่เอาไงมาเดินมา มาสิมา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 สิมา มามามา มาสิมา <laughs> stop ไหม stop ไหม ไม่ stop แฮะ นึกว่าจะ stop อีก รับรองฮา ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเพิ่มพลังตัวเองแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้เพิ่มพลังตัวเองไปก่อนแล้วกัน เวฟเยี่ยม อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวดูรอดูเจ้ากอบลินมันจะเลือกใครนะครับ ระหว่างนักธนูกับขโมย นี่เพิ่มครั้ง22ละเพิ่มขึ้นละ อ่ะยังไม่เดินมาอีกเหรอ ยังไม่เดินมาเหรอ ยังไม่เดินมาก็ต่อยนะจ๊ะ21ซุดแน่ซุดไหมไม่ซุด ดอมาเดินมาเดินมาทำไงทำไง ตอนนี้พระเอก speed เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้700อยู่ไม่ไกลครับ700อยู่ไม่ไกล นะยังไม่เข้ามาอีกเหรอ ยังอีกเหรอยังอีกก็โดนอีกอะยังอีกก็โดนอีก โอ้ไม่ใช่ นี่มันจะโดนคู่สิโดนตัวเดียวไม่เป็นไร ซุดไปจ้าซุดไป นี่เหรอทำไงวะ ตีเพื่อนแล้วกัน นี่ ตีเพื่อนก็แล้วกัน ตึ๊ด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  ต้องบอกว่าด่านเนี้ยค่อนข้างจะโชคดีครับเพราะว่าศัตรูมีแค่3ตัวนะครับแล้วก็ โชคดีอีกดอกนึงก็คือ อะไรนะ <laughs> โจมตีนะครับโจมตีแล้วก็ติด ท่าพิเศษนะครับติดสต็อปนะครับก็เลยทำให้โชคดีไป มาโอเคตามนี้แหละ เราไม่กลัวใครตอนนี้ ตึ้นเรา ตอนนี้ถึง700แน่นอนครับแต่ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แค่นั้นเองครับตอนนี้ยังไงเราก็ไม่แพ้แล้วล่ะนะครับ ยังไงก็ชนะแน่นอน 100% เดินไปตรงนี้ ตีพวกเดียวกัน นี่นี่ ถอยหลังไป นั่นแหละเองสู้ข้าไม่ได้หรอกเองแพ้แล้ว แล้วตัวนี้ทำอะไรดีวะ ได้ stop ไปเอ่ย stop ไปเอ่ย stop ไม่ stop ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่นะครับ เดินมา ตีพระเอกซะด้วย โอ้ย พระเอกบอกไม่สนใจ <laughs> พระเอกหาแคร์ไม่พระเอกไม่แคร์พระเอก ฉันบอกฉันเพิ่มพลังอย่างเดียวเพิ่ม speed อย่างเดียวพระเอกไม่แคร์ใครครับ <laughs> ฉันไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน ทำอะไรดีเนี่ย อ๋อพลังลดไปนี่ก็เพิ่มพลังตัวเอง นี่ครับ ใครจะมาฆ่าฉันได้ไม่มีทาง โอ้โหวนมาเลยเหรอเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก วนเลยไหมวนเลยไหม3รอบติด <laughs> ไม่3รอบติด หนีครับดูหนีครับจะตายละหนีไกลเลยครับโอ้โหหนีไปไหนแล้ว ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราให้ผู้ใช้ธรรมชาติเป็นคนจัดการครับ มันต้องสต็อปสักจังหวะหนึ่งกันแน่ ส่วนตัวนี้เราก็ตีพวกเดียวกัน อีนี่ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ 22 22วนมา ไม่วนนี่ วนลูปเหมือนเดียจะวูบ ชอบเร็วอัพแล้วเว้ย ได้ขโมยแล้วอย่างนั้น เรียบร้อยได้ขโมยมาละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาชีพไปขโมยเพื่อตามเก็บมูฟบวก2ครับ ว่าแล้วเชียวมันเตอร์เดินมาฆ่า โอ้บล็อกได้โอ้บล็อกได้มึงไงล่ะไม่ใช่ miss ด้วยนะ ถ้า miss นี่น่าจะเป็นหลบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่เมื่อกี้ขึ้นบล็อกเต็มๆครับ อุ้ยอะไรวะติดคีเหรอคลีไหมไม่แน่ใจ คลีป่ะ <laughs> ตื้นๆเท่าไหร่ละเมื่อกี้22ไหมอันนี้ต้องเป็น24ป่ะ27เลย ต้องการ700เท่าไหร่แล้ว430กว่าละ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบแล้วครับเดี๋ยวจบละ โอ้โหหนีสุดกับขอบโลกเลยลูกไม่ไหนลูกเอ้ย สนใจเจ้านี่นี่เองจะตีกับข้าใช่ไหม หาเรื่องใช่ไหม ยังอยู่เว้ยยังไม่ลดเว้ย พลังเหลือ 49 เพิ่งเห็น เดี๋ยวนะพลัง 49 เองเหรอโอ้โหผิด เดี๋ยวต้องเพิ่มพลังให้เพื่อนละเพิ่งเห็นเนี่ยพลัง 49 เดี๋ยวผิดพลาดอะไรขึ้นมายุ่งอีก <laughs> ชอบทำอะไรผิดพลาดอยู่เรื่อยเลย ปริ้งไปคริสตัลไปแล้วนะครับ ก็นี่ไงเดี๋ยวให้เพื่อนเดินมาเก็บคริสตัลแล้วกัน เพิ่มพลัง27ตุ๊ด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  แวบ ไม่ได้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  เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด มันพร้อมจะพลาดได้เสมอ ดังนั้นแล้วเปลี่ยนเป็นเติมไอเทมให้ตัวนี้ดีกว่า โอเคได้อยู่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 นะครับโหเมื่อกี้ JP ของ ขโมยนี่30ไปใช่ไหมเมื่อกี้สูงมากนะครับสูงมาก อือฮึอือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เอาไงเอาไง <laughs> ไม่เดินมาล่ะโหไม่ได้จริงนี่หว่า Stop หน่อยเฮ้อะ ไม่ stop ไงไอตัวนี้ทำไงไม่ stop สักที อึดเหลือเกิน เอาไง รอบนี้ miss อ๋อบล็อกก็ได้ miss ก็ได้คือถ้าบล็อกนี่รู้สึกเหมือนจะยกโล่ขึ้นมามั้งยกโล่มากันแต่ miss นี่เหมือนจะแบบ ป้องกันด้วยแขน <laughs> หรือไม่ก็หลบ เอาสิ หลุดแล้วโจมตี2ทีไม่โดนเลยวะ <laughs> กอบลินคงเหวอเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ทำไมโจมตีไม่โดน รู้จักผู้หญิงแกร่งหรือเปล่า <laughs> นี่ไงผู้หญิงแกร่ง เดินมาเก็บแล้วกันเดี๋ยวเผื่อกอบลินมาเดินมาเก็บยุ่งอีก แล้วก็โจมตีใส่เพื่อนตัวเอง นี่เนี่ย พระเอกของเราอีกแล้วครับ น่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้700ละ speed มาขนาดนี้ละ speed เร็วมากนะครับเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดิน มุมออกมาข้างๆโอเคได้ อ่ะโอเค ฟันทิ้งแม่งเลย ฟันเพื่อนทิ้งแม่งเลยนี่ <laughs> เสร็จแล้วก็เดินมาข้างๆได้ละสูตรนี้ พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะนะครับพอดีเป๊ะเลยสูตรนี้ได้ละ โอ้ ถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ครับ ใกล้ตายละใกล้ตายละ <laughs> โดนหญ้าไปเรื่อยๆจนใกล้จะตายตอนนี้ ส่วนเพลงของเรานั้น ยังคง speed ต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อเก็บให้ถึง ใกล้ยังวะ เร็วอัพเลยเว้ย ชอบอ่ะชอบใกล้ยัง โอ้โหนิดเดียวอีก2ที หรือทีเดียววะทีเดียวนี่แหละน่าจะ2ทีทีเดียวนี่แหละ อ่ะถึงเลยหรือเปล่าถึงเลยหรือเปล่าถึงเลยก็จบเลยนะ ถึงเลยก็จบเลยนะ รวดเร็วเลยนะ ถึงเลยเว้ยเรียบร้อย ขอดูก่อนเพื่อความชัวร์700โอเค เป๊ะ ถึงละพอละได้เวลาไล่ฆ่าละ มันไส้เลยนี่มานี่ เมื่อกี้ใครตีกูวะ เมื่อกี้ตีกูเหรอ เอ้ย <laughs> อุ้ย <laughs> เอ๊ นี่นะเอาสิอ้าวเอ๊ะ สรุปว่าไอ้เจ้าตัวนี้ต่อย3ครั้งไม่โดนสักครั้งเนี่ยต่อยผู้หญิงไป2ครั้งไม่โดน แต่ต่อยเราเคาน์เตอร์โดนไปไหนมานี้ เจ้าจะไปไหนเรา เนี่ย อะไรวะ ส่วนของเราตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะ อันนี้ปะใช่ไหม บ๊ายบาย ลาก่อน นี่เนี่ย เรียบร้อย เหลือตัวเดียวละ ฟันเพื่อนทิ้งเหมือนเดิม เดินมาฟันเพื่อนอีกละ นี่แน่ เพื่อนบอก ไม่ฟันไม่ฟันฉันไม่ฟันฉันจะใช้ท่าพิเศษใส่เธอ เอาท่าพิเศษฉันไป <laughs> นี่ ก็เป็นการเก็บเลเวลโดยที่ไม่ต้องไปตีใครครับตีกันพวกเดียวกันเองนี่แหละ ส่วนเจ้าเนี่ยนะไปซะ เจ้าจงไปสู่นรกซะเถอะนี่เลยเรียบร้อย ผ่านจนได้ที่ผ่านดิเก็บครบจนได้ครับ ก็ผ่านได้แหละ เรียบร้อยครับเรียบร้อย วิ่ง save ก่อน กลัวเกมเด้ง เกมเด้งแล้วจะยุ่งครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอไปศึกษาข้อมูลก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้ถือว่าสั้นๆแล้วก็มาแก้มือจากคลิปที่แล้วครับเนื่องจากคลิปที่แล้ว พลาดจริงๆนะพลาดมากเลยแล้วก็เรียกได้ว่าศัตรูมาตั้ง5ตัวนะคือเอาไม่อยู่จริงๆนะคลิปที่แล้วโอ้โหเดินพยายาม วางแผนอย่างดีแล้วล่ะแล้วก็ จังหวะแรกคือลืมนึกไปว่านักธนูมีนักบวชอยู่ก็ลืมต่อย จังหวะ2ก็คือชุบชีวิตไอ้เจ้าโจรไม่ขึ้นมันก็เลยแบบพลาดแผนมันเลยพลาดหมดเลยนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมน่าจะ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ